บรรยากาศที่ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมวันนี้มาสายครับพี่น้องแปดโมงกว่าๆครับ จุดผ่อนปลนการค้าขนาดใหญ่ครับคนหลายพี่น้องครับ เข้าสู่ช่วงปลายหน้าหนาวแล้วพี่น้อง บรรยากาศครับ ตลาดนัดของป่า ขนาดใหญ่ที่ธาตุพนมครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องช่วงแปดโมงเก้าโมง ของยังขายหลายเก่าอยู่เนาะตอนสายๆนะ ปกติผมมาแต่ช่วงหกโมงครึ่งมาหาเจ็ดโมงครับ วันนี้คาไปส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องก็เลยตื่นก็เลยมาสายกันนะ
แต่เงินก็จะไม่คืน
ข้าวจี่หอมหอมพี่น้อง มาเบิ่งกันครับของแซ่บอาหารธรรมชาติ วันจันทร์วันพฤหัสบดีครับตลาดนัดขนาดใหญ่ที่ ริมโขงธาตุพนมครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักขนาดเลยครับ คนมันหลายของกินกับเพียบพี่น้องเลย เบิ่งครับทั้งอาหารทะเลอาหารป่า บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้องคนนะครับ
สามร้อยซาว
แมงแคงต่อขุม แมงสดิ้งแมงจิ้งหรีดหลายครับพี่น้องครับ คนกระหลายครับเข้ามาข้างในนะ ป้าอาหารทะเลพี่น้องทางซ้ายมือครับเพียบเลย บรรยากาศครับที่ ธาตุพนมครับพี่น้องทางซ้ายมือร้านอาหารปิ้งย่างผัดไทยร้านข้างขวาร้านขายซีนหมูครับ มีทุกอย่าง อยากกินอย่างละมาโลดพี่น้องของปลาของแซ่บอาหารทะเลปลาน้ำโขงเนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควายมีหมดครับพี่น้อง บรรยากาศคักขนาดเลย นี่ปิ้งครับ
อันนี้สีซอยบ่
ปิ้งปิ้งครับพี่น้องบรรยากาศครับ หัวน้อยอันนี้ ปลาทุเรียนครับพี่น้องหลายขนาดเลยครับโลละร้อยบาท กลิ่นหอมหอม หมูป่าโลละร้อยเจ็ดสิบครับร้านนี้ครับ บรรยากาศคนหลายขนาดเลยครับพี่น้องช่วงสายนะ มาช่วงสายก็ได้ครับตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมของขายยังหลายให้เก่าอยู่ครับเพียงแต่ว่าแดดมันแห้ง ช่วงสายนะครับเบิ่งอาหารทะเลครับ หลายขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาแย่งไปชมของป่าที่ริมโขงครับ
โอ้ล่อมันแข็งเลยนะ
น้ำโขงกับบกลงหลายพี่น้องแห้งลงขนาดเลยตอนนี้นะ บรรยากาศคักขนาดเลย
ผักคันสมด้วยจ้าเด้อ
อากาศยังเย็นอยู่ครับพี่น้องเพียงแต่ว่าแดดมันแห้งมื้อนี้นะอู้ป่าไหมป่าเสื่อมนี่นี่ เริ่มขาเลแล้วครับปลาเสื่อมเทามาสลีสดร้านนี้ครับพี่น้อง
ของทั้งพี่เด้อเก้าบาทเก้าบาท
ซาบาทมะเขือเทศหอยครัวพี่น้อง หอยครัวที่ธาตุพนมตอนนี้หลายขนาดเลยครับพี่น้องคุณนะครับหลายแห้ง ปีนี้เห็นนะมัทถั่วดิน มากระบก แมงแคงครับ
สามร้อยเห็นแต่เขาจะได้
อันนี้หอยจากหนองงมมาขนาดนี้
ทุนกันยังบ่ได้อยู่ในบ้านน่ะสี่ร้อยอันสามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบนะ
โอ้ป่าในใหญ่ครับพี่น้องร้านนี้ครับ สดๆเลยครับปลาในปลาตองร้านนี้นะแม่ไข่เต็มท้องปลาในฮะ
เครื่องนี้โลเดียวนี่ เครื่องนี้โลเดียว นี่บ่เธอเครื่องนี้โล
เป็นตัวก็ขายแบ่งตัวก็ขายพี่น้องปลานะปลาใน บรรยากาศสุดยอดครับของป่าริมโขงธาตุพนม หนังเค็มจากหนองบกอันนี้ ปลาลากกล้วยครับปลาพันทรายครับลายครับพี่น้องเบิ่งครับสดๆเลยนี่ ค่าขนาดบรรยากาศเช้าของวันนี้ครับที่ริมโขงธาตุพนมนี่คือบรรยากาศที่ตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้อง วันนี้มีทุกเสาร์วันจันทร์กับเสาร์วันพฤหัสบดีครับพี่น้อง เบิ่งครับ คึกคักขนาดเลยบรรยากาศนะ
กะลำสิบบาทสิบบาท จ้า ซอยแม่จะเก้าบาทนี่เลย
มาถั่วดินซาวบาทพี่น้องลายยามนี้ครับ
ดูซ่อม ดูซ่อมนะจนแจ้งโคโลเลยดูซ่อม
สายมาคนเพียงหลายเนาะ ทางใหญ่แทบสิบ่มีพี่น้อง
แต่งกล่องละสามบาทสามบาทเลยจ้า
แตงกวาซาวบาท โอ้พี่น้องเอ้ยย่างยากเลยบัดนี้ฮะคนหลายโพด เปลี่ยนทางย่างซะ มันย่างยากครับพี่น้องคนมันหลายนะ เปลี่ยนทางย่างซะก่อน เบิ่งครับสุดยอดอหลีครับตลาดนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับแปดโมงเก้าโมงคนเที่ยงหลายแต่ว่าอาหารการกินเริ่มมืดแล้ว
มาแล้ว โตหูหมด จ้าจ้า
โอ้แมงดาพี่น้องครับลายขนาดเลย แม่ค้าตัวที่บ้านแม่ค้านี่นะ
ตัวละเศร้าสามตัวห้าสิบจ้า
ตัวละเศร้าสามตัวห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบจ้า
ตัวละสาวสามตัวห้าสิบ
ถ้าตรงเขาบ่ได้เอามาจ้ะ
แม่ค้าเอาสองร้อยบาท เอาแมงดาสองร้อยบาท อันนี้ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาข้าวโลละห้าสิบบาทพี่น้องปลาข้าวปลานางนี่แม่ โอ้ยงามหลายงามหลายปลานะพี่น้อง ซื้อแมงดาเพชรเจียวกินพี่น้องแซ่บแซ่บเมนูนี้
ขายยังไงคะแมงดา
สามตัวห้าสิบจ้า
สองร้อยบาท ค่าขนาดเลยพี่น้องของกินมื้อนี้ครับแมงดาสดๆเลย ปลาขาวร้อยห้าสิบบาทต่อโลแล้วปลานางนี่โลกี่บาทครับปลานางนี่
สามร้อยห้า
อ๋อสามร้อยพี่น้องเอง ของกินค่าขนาดเลยร้านนี้ครับพี่น้องปลาเสื่อมปลานาง ปลาข้าวแมงดาหน้า ของแซ่บ เบิ่งครับพี่น้องสุดยอดแม่ตับเต่าก็มีเด้อนี่ บรรยากาศครับคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้มาสายบ่ทันไข่มดแดงผมมาหาซื้อไข่มดแดงให้ลูกชายพี่น้องบ่ได้ มาสายรถบ่มีของกินครับมีแต่พวก หอยแมงดาพอมีอยู่ปลาน้ำโขงก็หลายครับ ถ้าว่าจะกินพวกแมลงพวกไข่มดแดงตอนมาเช้าหกโมงเจ็ดโมงมันจะหลายนะ ตอนนี้มันก็เริ่มบางๆแล้วของกินของขายแต่ว่าคนยังแน่นอยู่ครับพี่น้องส่วนมะเพ็ดเนี่ยมีหลายครับมะเพ็ดสุกมะเพ็ดดิบ มีหลายขนาดเลยครับพี่น้องอู้เอียนใหญ่แม่นี่ร้านนี้นะ บรรยากาศพี่น้องครับ ตัวบนใหญ่เลยครับเอียนนะปลาไหลครับ เต็มกะละมังเลยพี่น้องปลาไหลเอียนแมงดาครับสดๆเลยนี่ หลายยามนี่ครับที่ริมโขงธาตุพนมเด้อพี่น้อง แมงดา มารอบก่อนซื้อข้าวจี่ปาเต้มากินแซ่บๆพี่น้อง แม่ค้าคิวยาวอยู่บ่ครับอันนี้เอาชิ้นหนึ่ง จากบ้านครับข้าวจี่ปาเต้ชุดหนึ่ง ข้าวจี่ปาเต้ ร้านแซ่บเจ้าเก่าเจ้าบาทก็ สามบาท บ่ มาซื้อซื้อก่อนพิเศษครับแซ่บๆซื้อก่อนนะ ติดใจมาไหมพี่น้องเลยรอบอีกรอบหนึ่ง ร้านแซ่บอยู่หน้าท่าด้าน วันนี้ได้แมงดาครับพี่น้องอาหารพื้นบ้าน ตัวละสามบาทสามตัวห้าสิบขายฮะ ตัวผู้ตัวแม่บ่ฮู้แล้วพี่น้องแซ่บคือเก่า ตำเจียว ใส่หอมแดงใส่ หลายๆใส่กระปูแดงพี่น้อง มาเบิ่งกันครับการค้าขาย ที่ริมโขงธาตุพนมโอ้รถคันนี้เพิ่นมาส่งแผงโซลาร์เซลล์ข้ามฝั่งลาวพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงสายที่ริมโขงธาตุพนมคึกคักขนาดเลยพี่น้องครับเบิ่งครับ แห่งสายมาแปดโมงเก้าโมงคนมาเลาะหาซื้อของกินแห้งหลายพี่น้อง วันนี้มีทุกเสาร์วันจันทร์กับเสาร์วันพฤหัสบดีคนลาวก็ข้ามมาซื้อเครื่องซื้อของเต็มสามล้อทุกเที่ยวเลยพี่น้องมาซื้อพวกเครื่องซักผ้าแล้วก็พวกแผงโซลาร์เซลล์กับมอเตอร์ไซค์ฝั่งลาวพี่น้องครับเบิ่งครับร้านนี้ครับเนี่ยมาแล้วอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าพี่น้องครับนี่ครับกำลังคนข้ามโขงกลับไปเมืองหนองบกครับพี่น้อง หมากเกาลัดหมากก่อ โอ้ยหนูแม่พี่น้อง เบิ่งครับ จะกินของป่าลาวแล้วมาโลดครับที่ริมโขงธาตุพนม อันนี้ผักอย่างผักติ้วเนาะอันนี้เนาะอ๋อผักติ้ว
ทันได้ได้หมดนะ
เบิ่งครับ หวายครับ ป้าเพิ่นมาเหมาซื้อหวายเมื่อบ้านพี่น้อง กำลังคนขึ้นรถสามล้อเครื่องครับ รถกระติดคนกระติดมือนี้ครับ ช่วงสายครับเพิ่งกเตรียมค้าขายกันเนาะ
ครับเดิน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 